เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร ใครเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นั้นเสื้อลุงหมายนี่วะ มึงทำอะไร เหมือน
ไปออกไป
นี่ไม่ทุกคนบอกไม่ต้องมายุ่งนะ ไม่ยุ่งได้ไง ไอ้นั้นมันลุงผม
ต้องมายุ่ง
ทุกคนผมว่าต้องขึ้นไปช่วยนะ เขาบอกลุงหมายทำผิดนะ ทำผิดอะไรฮะ
ไป
ทำผิดอะไร
เยี่ยมออกไป
แกทำผิดอะไรฮะ ตัวแบบใหญ่มากเลยนะ
ไป
แกทำผิดอะไร เฮ้ย
ท่าน ผมพอแล้วนะ ลุงหมายเนี่ยปล่อยไปเถอะนะ แกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆ คนที่ทำผิดนะหัวหน้าหมู่บ้านนะแต่แกก็ยอมรับโทษนะแกบอกผมมานะ ได้ผลหรือเปล่าไม่รู้นะ ครับผมนะท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมเล็ก LAK นะครับ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้ขึ้นเขามานะทุกคนคือจะไปหาลุงหมายนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยได้ปล่อยให้ลุงแกเนี่ยขึ้นไปหาครอบครัวนะ ก็ผมเนี่ยลุงแกเนี่ยบอกว่าให้ขึ้นมาทางน้ำตกเรื่อยๆนี่ทุกคนผมมาถึงน้ำตกนะ แล้วก็จะเจอลุงแกนะ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปหาลุงแก เพราะว่าลุงแกเนี่ยบอกว่าจะพาไปดูกระต๊อบมาทุกคน ก็หลายๆคนก็คอมเมนต์มานะว่าอยากเจอกระต๊อบลุงแกนะ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสเนี้ยไปชมกระต๊อบแกแล้วก็ลูกเมียแกนะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปหาลุงหมายดีกว่านะทุกคน ไปเนี่ยทุกคนระหว่างทางที่เดินทางไปหาลุง ลุงหมายนะ คือ ดูหน้าผานะ คือแบบเรียงกันแบบสวยมากเลยนะ เจอไหม เอาเลยนะถึงนู่นเลย เรียงกันแบบว่า เหมือนดินเนี่ยมันแยกกันนะเจอไหม ผ่าเหมือนว่าโดนผ่าครึ่งอ่ะแล้วก็ให้เป็นน้ำตกอ่ะ นี่นะธรรมชาติคือแบบสวยมาก ผมก็เพิ่งรู้นะว่าเส้นทางที่ไปบ้านลุงหมายเนี่ยมันจะสวยงามอะไรแบบนี้นะ นี่ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศดูนะแบบบรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะ นู่นเลยถึงข้างล่างเลยนะ ไม่รู้ว่าอีกไกลหรือเปล่ากว่าจะเจอลุงหมายเนี่ยเพราะว่าลุงแกบอกว่าเดินไกลนะ บอกผม แต่น้ำเนี่ยถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่แห้งไปเยอะนะดูก่อน มีรูปูด้วย แต่แปลกมากเลยนะไม่มีปลาแม้แต่ตัวเดียวเลยที่จะว่ายเล่นน้ำนะ นี่ หาดูนะผมพยายามหาดูตั้งแต่ข้างล่างแล้วคือแบบไม่เจอปลาแม้แต่ตัวเดียวเลยนะ ไม่รู้ว่า ปลาเนี่ยไปไหนหมดเหมือนกัน โอ้เนี่ยไกลมาก เป็น หน้าผาผ่าครึ่งเลยแบบ แยกเป็นสองส่วนเลยอะ ไปโดนเดี๋ยว เดี๋ยวรีบเดินทางไปหาลุงใหม่กันแกต่อดีกว่าเดี๋ยวไปช้าเนี่ยมันจะค่ำเอานะไป นี่นะครับผมก็ ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคือแบบ บรรยากาศนะดีมากเลยนะ นัวทุกคนมีเหยี่ยวด้วยนะบินตัวเบลเลอร์เลยใช่ไหม นู่น เหยี่ยวนั่นน่ะ บินสูงมาก ตัวใหญ่นะน่ะหลายโลเลยนะทุกคนผมดูจากลักษณะแล้วเนี่ย น่าจะบินหาดูเหยื่อนะ อืม ก็ตอนนี้ผมมาถึง ข้างบน ตรงน้ำตกนะก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอลุงหมายหรือเปล่า แต่บอกเลยเหงื่อผมเนี่ยท่วมเป็นตัวเลยนะ นี่ ก็หลายๆคนเนี่ยอยากเห็นผมคอลแลบกับลุงหมายนะคือแบบพาลุงหมายไปร่วมประจนภัยด้วยกัน ผมก็บอกเลยว่าโอกาสดีเนี่ยมีแน่นอนทุกคนจะพาลุงหมายเนี่ยไป ประจนภัยด้วยกันนะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางขึ้นไปหาลุงหมายแกต่อดีกว่า ฝนตกหนักเลยนะตอนนี้คือผมเนี่ย มาหลบ อยู่ตรงใต้ ต้นไม้นะ แล้วทุกคน ผมเจออะไรไม่รู้บางอย่างนะ ดิ้นอยู่ข้างหน้านู้นนะเจอไหม ผมเนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรกันนะ เฮ้ย ใครวะนั่นอะ มันทำอะไรวะ ฝนก็ตกนะ เฮ้ย ได้ยินเสียงร้องนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร ใครเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้นั่นเสื้อลุงหมายนี่วะ มึงทำอะไร เหมือน
ไปมึงออกไป
เฮ้ย เหมือนจะไล่ผมนะ ผมว่า แกคือใครเนี่ย
ต้องมายุ่ง
เฮ้ย นี่ไม่ทุกคนบอกไม่ต้องมายุ่งนะ ไม่ยุ่งได้ไงไอ้นั่นมันลุงผม
ต้องมายุ่ง
ทุกคนผมว่าต้องขึ้นไปช่วยนะ เห็นท่าแล้วเนี่ยไม่ดีนะผมว่า
มึงมันทำผิด
เฮ้ย เขาบอกลุงหมายทำผิดนะ ทำผิดอะไรฮะ
ไป
ทำผิดอะไร
เยี่ยมงอไป
แกทำผิดอะไรฮะ ตัวแบบใหญ่มากเลยนะ
เยี่ยมงอไป
แกทำผิดอะไร เฮ้ย
ต้องมายุ่ง
แกเป็นใครเนี่ยบอกมา
ต้องมายุ่ง
แกเป็นใคร
เป็นพิฆาต
เฮ้ยทุกคน
จะไป
เหมือนเป็น ท่านเพชฌฆาตนะ ท่านอยู่ในเมืองลับแลเหรอ
เออ
ลุงแกพ้นโทษแล้ว
ยัง
เฮ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องมายุ่ง
ลุงแกพ้นโทษแล้ว ท่านแกทำอะไรผิดฮะ
ไม่ต้องมายุ่ง
บอกว่าไม่ต้องมายุ่งนะทุกคน ลุงลุง ผมจะเอาไงอ่ะเพราะว่าเป็นท่านเพชฌฆาตด้วยนะ ทำอะไรไม่ถูกเลยทุกคนไม่รู้จะช่วยยังไงนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปเจรจาเขาดีกว่าผมว่า ลุง ลุงเป็นอะไรมากเปล่า ฮะ
แกทำอะไรผิดฮะ ต้องมายุ่ง
ลุง ลุงไหวไหม
ท่านมียศที่จะตามเหรอฮะ แกพ้นโทษแล้วรู้ไหม
ไงลุงลุงลุง ไปไปไป
แกตัวมันไป
โทน ลุงแกบอกผมนะว่า แกเนี่ย ช่วยท่านคนเมืองลับแลนะ เพชฌฆาตตัวเนี้ยเคยเลยโมโหนะที่ ลุงหมายเนี่ยไปช่วยท่าน แต่แกเนี่ยพ้นโทษแล้วนะลุงแกบอกลุงพ้นโทษแล้วใช่ไหม ใช่นะโดน แล้วลุงแกเนี่ยโดนทำร้ายหนักเลยนะ แล้วดูเพชฌฆาตตัวนี้ดิ แบบร่างกายเนี่ยกำยำมากร่างกายใหญ่เลยนะ ลุงเขาเป็นเพชฌฆาตเหรอ
อืม
ใช่นะลุงบอกใช่ เอาไงอะ
ตายแล้วว่า อย่าสมัยก็
เฮ้ยลุงเขากลัวนะ ไม่เป็นไรลุงลุงไม่ต้องกลัว แล้วดูเพชฌฆาตตัวนี้ดิร่างกายมันเนี่ยกำยำเลยนะ แบบผมเนี่ยสู้ไม่ไหวหรอกผมบอกเลย ลุงนั่งพักก่อนลุงนอนพักไปก่อนเลย เพราะว่าลุงไม่ไหวนะทุกคน ท่านหัวหน้าทำผิดอะ ท่านอะควรไปจับท่านหัวหน้าไม่ใช่ลุงหมายรู้ไหม นี่ลุงหมายก็นั่ง ลุงหมายอะแกพ้นโทษแล้ว รู้ไหมครับท่าน ต้องเจรจาอยู่นะไม่งั้นเนี่ยลุงแกเนี่ยจะโดนล่าตัวอีกนะ เนี่ยลุงหมายแกเนี่ยพ้นโทษแล้วลุง เหมือนท่านเนี่ยแกจะไม่ค่อยเข้าใจนะเพราะว่า ผิดเนี่ยเขาก็ไล่ตามแบบล่าจนสุดเลยนะ ขนาดลุงหมายเนี่ยกลับมาจนถึงบ้านแล้วลุงหมายกลับไม่ถึงบ้านเหรอลุง กลับไม่ถึงบ้านเหรอ กลับไม่ถึงนะทุกคน กลับไม่ถึงใช่ไหมที่ผมบอกให้กลับเมื่อวานอะ แต่มาเจอเพชฌฆาตดีนะผมเนี่ยเดินตามขึ้นมานะไม่งั้นเนี่ยโดนหนักกว่านี้อีกเผื่อเนี่ยเสียชีวิตได้เลย ท่านผมขอร้องอะ ลุงหมายเนี่ยเขาไม่เกี่ยวนะปล่อยเขาไปเถอะ เหมือนท่านเหมือนท่านแกเนี่ยจะ ยอมรับฟังผมแล้วนะทุกคนแต่แกเนี่ยยังโมโหนะ ผมว่า แล้วดูจากยศแล้วเนี่ยน่าจะยศใหญ่มากเลยนะ คนเนี้ยที่ออกมาตามล่าเนี่ย สงสัยเป็นภารกิจของเขานะ ลุงแกแกก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ เข้าใจไหมครับท่าน ท่านไม่ต้องตามล่าลุงแกแล้วนะแกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดแม้แต่นิดเดียว ลุงท่านบอกว่าลุงทำผิดอ่ะใช่ไหม
ลุงไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เฮ้ย ลุงแกก็บอกไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เมื่อกี้นะ แล้วแบบทรงแกเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะดูลุงหมายดิแบบเจ็บร่างกายไปหมดเลยลุงเจ็บอะไรตรงไหนไหม ช้ำในใช่ไหม เหมือนลุงแกช้ำในนะผมว่า ท่านเพชฌฆาตเนี่ยก็ ยังคอยรับฟังนะลุงไปไปดีกว่า เพราะว่าเหมือนว่าท่านเนี่ยจะรับฟังเราแล้วนะผมเนี่ยพยายามที่จะเจเจรจาเนี่ยให้สำเร็จนะทุกคน ท่านผมไปก่อนนะครับ ผมไปก่อนนะครับท่าน เหมือนจะเงียบมากเลยนะ เดี๋ยว พาลุงหมายแกเนี่ยไปหาที่หลบภัยดีกว่าเพราะตอนนี้แกเนี่ยได้รับบาดเจ็บ สาหัสนะ แล้วขึ้นไปเนี่ยดูถ้าแกเนี่ยขึ้นไปได้นะท่านเนี่ย บนหน้าผาเลยนะนั่นอ่ะ ไปลุง พาลุงแกไปก่อนนะทุกคน ลุงไหวไหมเนี่ย ลุงโดนนานยังเพิ่งเมื่อกี้หรอ เดี๋ยวผมเนี่ยขึ้นมาพอดีเลยนะ ไปเดี๋ยวผมพยุงลุงไประวังนะลุง เฮ้ย ท่านเพชฌฆาตตามมาด้วยนะ เอาไงอะลุงไปหลบภัยก่อนนะลุง ลุงแกไปแล้วนะเนี่ยน่าจะกลัวใหญ่เลย เดี๋ยวผมเนี่ยขอเจรจากับ ท่านเพชฌฆาตเอง ผมว่า ต้องเจรจานะ
ท่าน ผมพอแล้วนะ ลุงหมายเนี่ยปล่อยไปเถอะนะ แกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆคนที่ทำผิดนะหัวหน้าหมู่บ้านนะแต่แกก็ยอมรับโทษนะแกบอกผมมานะ
ได้ผลหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับขอบคุณครับท่าน
เฮ้ยจวน เหมือนว่าท่านเนี่ยจะยอมปล่อยลุงหมายแล้วนะผมเดินไปขอร้องเมื่อกี้นะ ท่านเดินไปแล้ว เดินกลับไปเลยอะ เดินกลับไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าไปที่ไหน น่ากลับไปที่พระราชวังหรือเปล่า หรือไป ตรงวิหารศักดิ์สิทธิ์นะผมว่าหมู่บ้านน่ะน่าอยู่ตรงนั้น ไปรีบไปหาลุงหมายแกก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปคุยลุงหมายก่อนนะว่าผมเนี่ยได้ของให้ได้แล้วนะ โหแล้วเละเทะหมดเลยอะผมอะ ลุง ลุง ผมเนี่ยได้ของให้แล้วนะ ลุงรู้ไหม ลุงมาทำอะไรผิดเนี่ย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเหรอ
ลุงกำลังเดินทางกลับอ่ะ มันก็เข้ามาข้างหลัง
ฮะ ลุงกำลังเดินทางกลับ
ใช่
แต่ท่านเนี่ยเข้ามาข้างหลังเหรอ
ใช่
อันนี้ทางขึ้นไปบ้านลุงใช่ไหม ถือว่านี่มีถุงปุ๋ยอยู่แล้วเนี่ย ใกล้ถึงบ้านลุงยังหลีกไกลเลยใช่ไหม โห ลุงแกรอดมาได้เนี่ยดีมากเลยนะผมว่า ลุงหมาย ลุงกลับมาไหวไหมเนี่ยลุงกลับบ้านไหวไหมเดี๋ยวไป พักกับผมก่อนนะผมจะพาลุงไปพักหาที่ ปลอดภัย เข้าใจไหมลุง ผมว่าเดี๋ยวพาลุงแกเนี่ยไปหาที่ปลอดภัยดีกว่า เนี่ย เพราะว่าเหมือนว่าแกเนี่ยจะเจ็บหนักด้วยนะเพราะว่า ท่านเพชฌฆาตคนเมื่อกี้ได้ทำร้ายหนักเลยนะ น่าจะแค้นอะไรบางอย่าง หัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยแกทำผิดนะ โหแบบไม่เคยเจอที่แกหัวหน้าเนี่ยจะทำผิดแต่หลานสาวเขาเนี่ยแหละนะที่หนีออกมาแล้วแกต้องยอมรับโทษด้วยนะทุกคน ลุงหมายแกก็ไม่ไหวแล้วนะ โอเคทุกคนผมว่าผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้วกันเดี๋ยวพาลุงหมายเนี่ยไปหาที่พักดีๆแล้วก็ จะได้ไม่ต้อง เจออะไรแบบนี้อีกนะแกก็ยังไม่ได้เจอหน้าลูกหน้าเมียเลยด้วยไป ไปลุง เดี๋ยว เรารีบเดินทางไปดีกว่า เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วทุกคน เดี๋ยว ไปลุง